สวัสดีจ้า วันนี้ก็อยู่กับผมเลยก็คือ วันนี้ก็จะมารีวิวไอตัวขี้ตัวคาบน่องไก่นะครับผม ไม่รู้ชื่อเรียกซะไม่เรียกซะไม่มีเรียกซะไม่มี ไม่ไม่ โอ้ <coughs> โอ้ยน้ำลายลงคอ <coughs> เรียกซะไม่มีชื่อเลย เรียกซะเป็นตัวอะไรไปไม่รู้เนี่ย เฮ้ย ไปไงตัวตัวคาบน่องไก่ ต่อยเหรอ ทำไมเลือกต่อยอ่ะ เขาชื่ออะไรบอกด้วยนะครับผม แต่ในเกมนี้เขาชื่อ ลูกี้โร นั่นลูกี้โรนะตัวนี้ เอาพ่อพ่อพ่อแชงพ่อแชงเอาไปก่อนเสียงดังชิบหาย เสียงแชงโคตรดังเลย ส่วนในนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย ไม่มีเสียงเลยนะครับ ไปลูกี้โร เราก็จะมารีวิวลูกี้โรกันแล้วมันมันหลุดไปได้ไงน่ะ What the What the What the heck ไปนะครับผมก็นะ วางได้ห้าตัว โอเค วางได้ห้าตัว นะ ก็ damage เวลหนึ่งก็จะอยู่ที่หกร้อยนะครับ cooldown หนึ่งจุดสาม วิ ระยะแปด ระยะถือว่าสั้นเลยนะ มันก็สั้นอยู่นะ ดี พี เอส เนี่ย สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เรามาดูอัพตันกัน อืม คูณสามไปเลยนะ ก็ว่าทำไมมันช้าๆ ไปนะครับผม มีถึงเลเวลสี่นะ อัพตัน อัพตัน damage จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับผม cooldown สองวิ ระยะสิบ damage ต่อวิ ห้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะ ระดับ Exclusive เลยนะ สีส้มอ่ะ ก็นะครับ ราคาที่ใช้อัปเกรด ค่าวางรวมอัปเกรดแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก โอเค มันก็ ไอ้ยา น้ำมันตีเป็นควันดำๆ เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้เฟี้ยวเท่าไหร่ นะฮะ โอ้ย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ หลุดมีทุบนะ เออ ห้ามหลุดเด็ดขาด โอเค เดี๋ยววางแชงช่วยดีกว่านะครับ เราก็วางแชงช่วยไปเลย ลูกพี่น้องไก่น่าจะ ลูกพี่ย่างไก่น่าจะน่าจะทำหลุด แล้วก็เอาแชงมากันไว้ เอาแชงมากันไว้ก่อน การพลาดการพลาดนะครับนี่น่องไก่พี่ก็คาบน่องไก่ยาวเลย โอ้โห คือไม่มีเอกลักษณ์อะไรก็คือ จริงพี่เขาก็มีเอกลักษณ์อยู่นะ แต่เอาคาบน่องไก่มาซะเกมนี้ก็นะครับ ดูทำกับพี่เขา โอเคก็อัพแม็กหมดแล้ว โอ้โห ไป ก็ตีไปเลย เออ แล้วก็อัพแชงไป อัพแชงไป โอ้โห แชง แชงดีกว่าเยอะเลยอะเอาจริง มันก็หัวหน้าเนาะ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ากัปตัน กัปตันโจรสลัด ผมแดง เลอไป เลออัดไป ไม่มีอะไรพูดก็เลออัดบ้าหรือเปล่า เนี่ย damage ต่อวิอ่ะ สองพันน่ะ อันนี้อะไรอ่ะ damage ต่อวิห้าร้อยโอ้โห พี่ พี่ก็เวอร์เกิน หมายถึงว่า พี่ก็อ่อนเวอร์เกินอ่ะ เออ พี่น้องไก่พุงพุ้ยปะเนี่ย ใช่พุงพุ้ย นะครับ พี่น้องไก่พุงพุ้ย แล้วเขาต่อยฟันดำอย่างนี้เหรอ มันใช่เหรอ มันใช่ไหม ทุกคนว่ามันใช่ไหม มันไม่ใช่นะ แล้วมีมีที่ไหลด้วยใช่เหรอวะทำไมจำไม่ได้ทำหรือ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 ผมผมลืมไงเพื่อนๆช่วยบอกด้วยมันมันมีอะไรตรงไหลด้วยเหรอ หรือว่ามันเป็นยุคยุคปัจจุบันแล้ว แชงตอนนี้ก็ ก็แขนไม่ขาดนะเนี่ยเห็นไหมมีแขนดำๆข้างหนึ่งเนี่ยเห็นไหม เออ แขนขาดที่ ไม่ใช่เลยเขาทำแต่มันมันจะทำให้มันอย่างนั้นคงไม่ได้หรอกมันเป็นผ้าคลุมเนี่ยเออผ้าคลุมใช่ไหม อะไรเนี่ยแขนเนี่ย บ้าบอกระมัง อะไรก็จะบ้าบอกะละกระจือละกระจือ เอาละผมว่าผมลองผมว่าจะมาเทียบกับนะ เทียบกับพ่ออุซบนะ ปุ๊บราคาถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย และ damage ต่อวิเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะ ถ้าเทียบกับอันนี้ โอ้โหน้องพี่น้องไก่ พี่ทำไมพี่ทำอย่างนี้ นี่ราคาก็ถูกกว่านะครับ แชงนี่ไม่ต้องพูดถึงถูกกว่าอยู่แล้ว นี่แพงอยู่ โอ้โห อยากจะบอกว่า ไม่ต้องบอกเป็นคำพูดก็ได้ครับ อยากจะบอก โอ้มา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  อะไร โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ Exclusive ไอพี่น้องไก่พุงพุ้ยเนี่ย ไม่เฟี้ยวเลย อยู่ในระดับไม่เฟี้ยว ไม่เฟี้ยวแถมเล็กอีกต่างหาก ไม่เฟี้ยวเล็ก ใช่ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับผม จะมารีวิวตัวต่อไปก็คงจะเป็นเปโรเปโรยาเปโรเปโร